สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป
ปราณบุรีตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ปอโต้โกใช่ป่ะ
ปราณบุรี อ่าอันนี้เรามากับโบนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นอีก
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าทริปสามวันสองคืนของเรา
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าทริปที่แล้วเป็นแค่สองวันหนึ่งคืน นี่วันนี้มาสามวันสองคืนแล้ว
เรามาต่อ
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
บ๊ายบาย
เดิน
ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อสตาร์บัคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงรสชาติ
ก็อร่อย ตอนนี้ชอบช็อกโกแลตปั่นนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราเขาเรียกอะไรนะ รอรถอีกคัน แล้วก็ไปกัน
ใช่ตอน ตอนนี้เราก็รอรถอีกครั้งแล้วเราก็จะไปแล้ว เราจะถ่ายแบบ สุดๆเลยเพราะว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยคือบอกก่อนว่ามันเป็นช่วงที่เขาคลายล็อกดาวน์แล้วนะทุกคน เราไม่ได้ไปช่วงที่แบบว่าเขาไม่ได้ให้ไปนะ คือตอนนี้เขาให้ไปแล้ว แต่ว่า ก็รีบไปก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า ธันวามันจะมีคลัสเตอร์รอบใหม่หรือเปล่า ก็คือไปก่อน แต่เราไปกันอะก็คือเราก็ป้องกันตัวเองนะ ใส่แมสใส่อะไร แล้วก็ไม่ไปที่แบบ แออัดอะไรมากเนี่ย เรามาวันธรรมดาด้วยมันเลยโล่งอะนะ
นี่มีปลาต้องโกะ
ไหนมีปลาท่องโกะด้วย มีน้ำเต้าหู้ด้วย
ทำไมไม่กิน
แต่ไม่กิน
ไม่กินบนรถไม่ได้เดี๋ยวหก
แก๊บแก๊บเดี๋ยวไปดูกันเลย
ไม่กูคิดว่าพิงกี้ไบเดอร์
ชอบอ่ะ ชอบอุโมงค์วนอีกรอบได้ป่ะเอ นี่ นี่สวยมากทุกคน นี่วิน วิลล่า บายทองสุข
บรรยากาศ
อาจจะเยอะแต่ไม่เยอะมาก เพราะมันเป็นวันธรรมดา อืม มา
เออควรจะให้รถพ่อจอด
เอาของไปเก็บก่อน แล้วเราก็จะ เราเอาของไปเก็บแล้วเราก็จะเดินออกมากัน คิดถึง คิดถึงพีท
เนี่ย ชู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 ลูกเจี๊ยบคู่ใจ เอ๊ะ
คือบ้านกูไม่ค่อยไปทะเลเยอะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ติดเขาติดเขา
กูชอบ แบบไปทะเลแต่ไม่ได้ไปอยู่ทะเลเยอะนึกออกปะ
ได้
ส่วนตัวกู
ไม่เรากำลังจะเข้าไปที่บ้านกันแล้ว มาดูกันว่าสวยไหม
แบบอะไรเงี้ย กูไม่ค่อยชอบ ร้อน
แท้เด
เออถึงแล้ว
ไป
อุ๊ยชน
<laughs>
เป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุกเหรอ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้ว
เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสระน้ำ
นี่มีสระน้ำด้วย
อยู่ตรงกลางห้องนะคะ
นายขอดูสระน้ำใกล้ๆหน่อย ไปไป <laughs> นี่ค่ะ
แล้ว นี่ก็จะเป็นห้องโซนห้องนั่งเล่นนะคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเห็นป่ะ นี่ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบห้องอะไรห้องรับแขกเหรอ
ห้องห้องนั่งเล่นอะไร
แล้วก็มีห้องกินกาแฟตรงเนี้ย เอาเปิดเข้าไปพาเข้าไปเข้าไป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  นี่นี่ตรงนี้เป็นมุมแบบทำงานนะ
โต๊ะกินข้าวนะคะ
คน นี่มีโต๊ะกินข้าวกันด้วย
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่
คือผู้หญิง
เห็นนะโจโกแอคท่าทันทีเลย
เรา ท้ารอไว้ก่อน
นี่มีกาแฟกาแฟให้ด้วย
ห้องครัว
นะห้องคา
เออห้องครัวห้องน้ำไม่มีอะไรมาก
ห้องน้ำนี้ห้องน้ำเหมือนห้องน้ำรวมใช่ไหมเพราะทุกห้องมันก็มีห้องน้ำให้อยู่แล้วนี่
อืม อันนี้เป็นโซนครัวปิดอ่ะ
อ่ะ
มันจะแบบว่า ก็ไม่มีอะไรมาก มีเนี่ยไมโครเวฟให้เครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็ เอ่อกาอุ้ยร้อนอยู่เลยฮะ
ข้างหลังนั้นห้องอะไรวะ ข้างหลังห้องอะไรวะ
ออกไปก็จะทะลุได้ ทะลุลงไปอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
เนี่ยทะลุไปเนี่ย
อ๋อคืออันนี้ออกไปหน้าบ้านได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ไปสำรวจห้อง
ไปไปดูห้องกัน
ต่อ ดูบรรยากาศรอบ
นี่รวมรวมรวมรอบรอบคนก็ไม่เยอะมากนะก็เยอะอะ
ๆอืม
ก็ถือว่าเยอะกว่าที่คิดไว้อะไป
อ่ะห้องเรานะคะ
มีทั้งหมดสามห้องนะคะอันนี้เป็นห้องของพวกเรานั่นเองไปเราไปดูกัน
ห้องแรกนะคะใช่แล้ว
นี่เราจะไปดูกันห้องแรกจะเป็นอย่างนี้นี่มีสามเตียงนะเพราะว่าอีกคนหนึ่งกำลังตามมา
หรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้แล้วแต่ดวง
อ่า
ไป
ก็จะมีทีวีนะคะผ้าขนหนูให้อะไรอย่างนี้ให้ โต๊ะเครื่องแป้ง
นี่
อืม
จะมีตัวเครื่องแป้งให้
ก็แบ่งกันใช้ ตู้เสื้อผ้า ก็มีแบ่งเป็นสองสองล็อกตรงนี้
สองฝั่งแต่ก็ห้องก็ถือว่าออกแบบกว้างอยู่เนาะ
อืม
เอางี้ที่กว้างที่สุดคือ
ก็กว้าง ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
represent
นี่ present ห้องน้ำ
ไม่ได้เนาะ
บอกเลย นี่สวยงาม
อ่ะกระจกอีกที
แชะนี่แชะ
กว้างมากเลยนะ
ใช่ค่อนข้างกว้างแล้วเอาดิเอาดิทำแบบไอ้อะ
สไลด์
เออสไลด์ไปแบบปลาไปเราจะไปห้องต่อไปบางห้องเราจะถ่ายไม่ได้นะเพราะว่ามีคนอยู่ค่ะจะไปรบกวนไม่ได้ให้ดูผ่านๆพอไปบ้านพี่น้อง
อันนี้ค่อยก็
นี่ค่ะ <laughs> รีวิวจากตรงนี้นี่นะมีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งเป็นเตียงแบบเหมือนแบบเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ห้องที่เรานอนกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนหลายๆเตียงอะไรอย่างนี้
ก็คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆแต่เนี่ยเหมือนแบบห้องนี้มีจากุชี่ด้วยแต่เข้าไปไม่ได้
อ่าโอเค
นี่ค่ะล็อก
รู้ได้แค่นี้แหละ
เผื่อพ่อจะรู้ดูอยู่
<laughs>
พ่อล็อกอะเข้าไม่ได้ไปโซนนี้โซนนี้อ่ะอธิบาย
แล้วค่อย โซนอ่าเขาเรียกอะไรนะนั่งกินข้างนอกนะคะ
เออนี่มีนั่งเกียงข้างนอกด้วย
วันนี้ก็จะมีเมนูกุ้งมั้ง ปูมั้ง อะไรประมาณนี้
นี่นะคะ มีฝักบัวเลยก็คือที่นี่ไม่มีห้องน้ำต้องมารวมตัวตรงนี้ นี่
อันนี้ไว้ล้างตัวก่อนเข้าห้อง
ลงน้ำ
เออประมาณนี้มีราวตากผ้า
ถ้าถีบลงสระนี่โกรธอ่ะ
อย่าเลย
ได้ไหม
สระ สระก็แบบ
สระไม่ลึกไม่ลึกเนาะ
ไม่เลิก
ไหนลอง
แต่เล็กนะ
<laughs> มันเล็กอยู่ มันก็ไม่เล็กหรอกสำหรับแบบเล่นๆกันนะเนาะอยากมีห่วงยางว่ะ
แต่
ไม่เป็นไร
โอเค จบ
จบเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
นะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นมีปิ้งย่างด้วย
ใช่ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกินกันบ้าง
ได้ไป
อันนี้ก็จะมาเดินเดิน
ตลาดหน้าหาดนะคะทุกคน
มีคนซื้อแล้วหนึ่ง
มันเล็กมาก
นี่เราได้อะไรมากินกันบ้าง
อุ้ยชิบหายเรียง เราได้ยำกุ้งเต้นอืมเดี๋ยวเราจะมากินกันดูว่ามันจะ
คือไม่ได้กินมานานแล้วใช่ใช่ป่ะเออหายากหายาก
ไม่ได้กินนานมากเออ เออเมื่อก่อนจะกินตามแบบตลาดนัดอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
อืม หรือว่ามัน
เดี๋ยวมาลองดูว่า
จะแซ่บไหม
ยำกุ้งเต้นชะอำใช่ปะวะนี่อยู่ที่ไหนวะ
ไม่อยู่ปราณบุรี
ปราณบุรีเออนั่นแหละปราณบุรีปราณบุรี
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวกลับที่พักแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอาหาร เรากำลังจะจุดบาร์บีคิวกันนะคะทุกคน น่ากินมากมีปลาหมึกแล้วก็มีบาร์บีคิว มีข้าวโพดแล้วก็มีกุ้ง อันนี้อะไรอะ โบโลน่าเห็ด
ตอนนี้กำลังช่วยกัน <coughs> ตั้งเตา ใช้หมดยังอ่ะ
ต้องส่งหมายต่อแล้ว
ดับแล้วอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ <laughs> นี่พัดให้มันดับอ่ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวรอดูรอดูสูตรน้ำมันหมูก่อน
อุ้ยแต่มันมันเลยอ่ะ นี่
นี่ไง
ทุกคนต่างมีทรงมีสูตรงัดมาใช้ให้หมด
ใช่กดสูตร
เอาไฟแช็กกันแทน
แก้มบัง โอ้ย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  เย้ คอมพลีทแล้ว
หรือว่าเป็นอย่างนี้ทุกรอบพี่
ทุกรอบแหละ
มีมีอะไรบ้างคะที่มือ
มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้งเต้น แล้วก็มีของเซเว่นมา เรามาชิมกัน
ไม่ได้ทำแบบนี้
อร่อย
มาเอาอะไร มากินอะไร
ไปกลับนะ ไปนู่นแล้วก็กลับ
<laughs>
โกงอ่ะมึงโกงอ่ะ
ดู
มึงเทปอ่ะมึงเทปอ่ะ
อ่ะดูไปดู
มึงโกงมึงโกงมันโกงใช่ไหมมันโกง
ไม่ได้โกง
มันโกง
เอามึงถามพ่อพ่อบอก
พ่อหัวจริงจังจริงจังเนี่ยมึงโกง
กูไม่ได้โกง เราจะมาชิมมาม่ากันนะ
ก็จะเล่าแล้วจะมาทำให้เราบรรยากาศ เขาไม่จะป้อมบีดจ้ะผมข้ามบีด สามเนี่ย
เนี่ยค่ะ อร่อยไหม
เวลามันอาบน้ำ
ใช่มันชอบอาบน้ำแบบว่าห้องน้ำพัง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการ วันหยุดพักผ่อน
อดีตอะ